สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ว่าพลังงานความรักคนโสด เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ธนูเนาะจะอยู่ใน ธาตุไฟหมดเลยค่ะ ขอดูพลังงานหลักของคุณนะคะ ตัวตนของคุณ <laughs> รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ หรือว่า ไม่ถูกใจนะ ไม่ถูกใจคนที่เข้ามาก็ได้นะ สิ่งที่ ที่เจอก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ปิดกั้นนะ คนโสด คิดมาก อือหือ อยู่ในสถานการณ์ที่ คือพลังงานของคุณอ่ะ คุณ อยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง แล้วก็มีคนเข้ามาก็อาจจะรู้สึก ว่ายังไม่ใช่นะคะ คนโสดในถือกระทา แต่ทีนี้พลังงานของคุณขึ้นมาแล้วนะ ว่า นับจากที่เราดูไพ่เนี่ยจะมีคนเข้ามาแล้วแหละ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ หรือคุณ กลัวที่จะรักมีกำแพงในเรื่องของความรักก็ได้ ทีนี้จะมีคนเข้ามาเร็วๆนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟคนโสด ขึ้นไพ่ The Lover อ่ะ เป็นพลังงานของความรักครั้งใหม่นะคะ การตกหลุมรักนะคะ คน คนที่เรารู้สึกว่า มีแรงดึงดูดกับเรากำลังจะเข้ามานะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะกำลังจะมีคนเข้ามา สานความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอน ชาวธาตุไฟคนโสด คุณจะรู้สึกถูกใจเขานะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะ พร้อมหรือไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ตาม แต่คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกดี เขาก็เหมือนกัน เขาจะรู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะ เนาะ มีพลังงานของการเจอเนื้อคู่แล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟคนโสด ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ การเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะหมายถึงความรักใหม่ๆที่จะเข้ามาได้ด้วย เป็นความรักรูปแบบใหม่นะคะ เจอกันผ่านการเดินทาง ผ่านการท่องเที่ยวก็ได้นะ ผ่านการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ ขึ้นไพ่ห้าเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณอยากที่จะ เปิดใจนะคะ ทำให้คุณอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะ ชาวธาตุไฟเองเป็นคนที่โสดแบบ โสดเห็นคุณค่าในตัวเอง มีความสุขอยู่กับชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ชาวธาตุไฟเป็นคนที่ ชอบทำอะไรที่ท้าทายนะคะ ตื่นเต้นหรือว่าชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบ เอ่อ เป็นคนไม่ยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆนะ คือ คุณเป็นคนที่เปิดรับอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วก็ชีวิตของคุณดีค่ะ มีความสุขกับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เติมเต็มให้กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้เข้ามานะคะ เขาก็จะทำให้คุณเนี่ยอยากเปิดใจที่จะรักเขา อ่า เพราะว่าชาวธาตุไฟบางท่านบางคนเนี่ย เป็นแปดดาบเนี่ย เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะ บางคนมีกำแพงสูงมากในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่ามีอดีตที่เจ็บปวดนะคะ ในเรื่องของความรักทำให้คุณเนี่ย เปิดใจยากนะคะ กับ คนที่จะเข้ามา แต่ทีนี้นะคะ คนที่จะเจอ คนที่คุณจะได้รู้จักเขาเนี่ย นะ เขาอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีน เขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ นกมองว่าชาวธาตุไฟก็ชอบอะไรแบบ เอ่อ ที่อบอุ่น แล้วก็โรแมนติกด้วยนะ ชอบอะไรที่แบบว่า ถ้าเป็นความรักก็สาย take care อะไรอย่างเงี้ย คุณจะชอบแบบนั้นนะคะ นะ ขึ้นไพ่ แปดไม้นะคะ อาจจะเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ หรือคุณจะได้รับข่าวสารของคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้ก็ได้ ความรักของคุณค่ะในช่วงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างคะ ขึ้นไพ่หกไม้นะคะ จะมีคนเข้ามาพิชิตใจคุณจริงๆนะคะ ชาวธาตุไฟนะ คุณมีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้แล้วคนคนนี้ เหมือนเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาบอกเลยว่าเป็นคนใหม่ๆนะคะ พลังงานขึ้นมา โดดเด่นเลยนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งไม้ก็คือคนใหม่ที่เขาอยากจะชัดเจนกับคุณเนาะ คุณจะเจอกับความรักที่เขาดูจริงจังแล้วก็ชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มีพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะ พนักงานบัญชีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ทำงานเกี่ยวกับ ราชการ รักษาความยุติธรรมก็ได้คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็รักความถูกต้อง รักความยุติธรรม เป็นคนเจ้าระเบียบได้ด้วยนะคะ เนาะ อ่า เป็นคนที่เนียบนะ ขึ้นไพ่แปด เอ่อ สิบไม้ค่ะ โอ้โห จะมีคนเข้ามา ชัดเจนกับคุณ แล้วก็ทุ่มเทความรักให้กับคุณแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ โอ้โห คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา เขาอาจจะอยากชนะใจคุณ หรือคุณจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห เราสมหวังกับความรักสักทีนะคะ คุณจะเจอคนที่เขาอบอุ่นแล้วก็โรแมนติกมากๆเลย ขึ้นไพ่แปดถ้วยค่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ใส่ใจคุณนะคะ แล้วก็ สม่ำเสมอกับคุณมากๆ คนคนนี้ นกมองว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาแน่นอน คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ความสม่ำเสมอจากเขา เขาจริงจังกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ นี่คือคุณ คนที่คุณจะได้เจอนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ อ่า King of Swords เขาหวั่นไหวกับคุณนะ หวั่นไหวมาก นกมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็มีอีโก้ มีฟอร์มของเขามากเลย เป็นคนเปิดใจยากนะคะ เปิดใจยากด้วยเช่นกัน แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ มีคนสนใจเขามากมาย คนคนนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ในบางท่านบางคน เขารู้สึกดีกับคุณมาก คุณทำให้เขา หวั่นไหวนะคะ คุณทำให้เขาอยากที่จะมีความรัก อ่า เขาเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมานะคะ คนคนนี้ หนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่ใช่นะคะ ถ้าเขามีคนเข้าหาเยอะเนี่ย คุณเป็นคนที่เขาให้ความสำคัญมากๆ แล้ว เขาจะเลือกคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อืม อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคง เนาะ ขอดูเจ็ดถ้วยค่ะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้ด้วยนะ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คือจริงๆเขารู้สึกว่า คุณและเขามีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะคะ อาจจะมีศีลที่เสมอกันก็ได้นะคะ สิ่งดีงาม ของคุณและเขาอาจจะดึงดูดกันและกัน เอ่อ ดึงดูดกันและกัน เพื่อให้เกิดความรักครั้งนี้ก็ได้ สำหรับคุณและเขานะคะ เขารักคุณเขาจริงจังค่ะ แล้วก็ โอ้โห ขึ้นไพ่ The Emperor นะ มีพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวราศีเมษดูสิ คือเขาจริงจังกับคุณนะคะ เนี่ย เนี่ย คุณน่าจะมีศีลที่เสมอกัน เป็นคนที่แบบว่าใจดีใจบุญนะคะ มี มีบารมี แล้วก็ มีความแบบเมตตาผู้อื่น จิตใจดีนะคะ นกว่าคุณน่ะศีลเสมอกันนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แล้ว เขาจริงจังกับคุณมากๆ อยากปกป้อง อยากดูแลคุณนะคะ อยากให้คุณเป็นคนที่ มาอยู่เคียงข้างเขาเป็นคู่รักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะซึ่งนกรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก เออไม่ค่อยแสดงออกแต่ว่า เขารักคุณนั่นแหละนะเขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีฟอร์มมีอีโก้แต่เขายอมคุณนะคนคนนี้ เออเขายอมคุณเขาเกรงใจคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าเป็น นักการเมืองก็ได้นะคนที่มีอำนาจในการสั่งการเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยค่ะ ที่นกเห็นก็คือเขารักคุณนะคะคุณคือคนที่เขาอยากจะ มอบความรักให้กับคุณดูแลคุณเป็นความรักที่เขาเฝ้าปรารถนาที่จะได้เจอ และในกรณีที่เขาเคยเสียใจกับความรักมาคุณทำให้เขาอยากจะมีความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะชาวธาตุ ไฟคนโสด สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณความรักครั้งนี้นะคะทิศทางแนวโน้มเป็นเช่นไรคะ เจ็ดเหรียญนะคะ The Moon ค่ะพลังงานของชาวราศีมีนนะ หกดาบ คิงเหรียญนะคะขอดู The Moon หน่อยค่ะ The Moon ก็อาจจะเป็นความกังวลใจนะคะ ความกังวลใจความไม่แน่ใจก็ได้เป็นพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่า นกเห็นพลังงานฝั่งเขาแล้วนะคะเขาอะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณทีนี้พลังงานที่เป็น The Moon อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ที่คุณไม่แน่ใจว่าความรักครั้งนี้เป็นไปได้หรือเปล่านะคะอาจจะด้วยระยะทาง ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะหรือความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างช้า เนาะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันได้ด้วยนะคะนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษาเนาะ ด้านวิจัยนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงได้ด้วยนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ยัง เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อนะคะแล้วก็ยังมีการลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน คนคนนี้เขารักคุณคุณจะเป็นคน สำคัญต่อใจเขามากๆแล้วเขาก็จะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแน่นอนเขาจะไม่ให้คุณหลุดมือเขา ต่อให้ความรักครั้งนี้จะมีอุปสรรคมากมายเพียงใดนะคะนกบอกเลยคนคนนี้เขาจะคิดหาวิธีการหาทางออกให้กับปัญหาให้ได้ ห้าเหรียญนะคะความโหยหานะคะ อืม ถ้าอยู่ไกลกันเหมือนมีความรู้สึกคิดถึงนะคะแล้วก็โหยหากันมากๆเลย คนคนนี้เขาจะชัดเจนเลยว่าเขาจริงจังกับคุณนะเขารักคุณนะแล้วเขาทุ่มเทมากๆเลยนะอ่าประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขา เขาจะทำเนาะ อืมสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน ในอนาคตนี้นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นไปได้นะคะ มี มีความหวังค่ะ มีความหวังความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบ แม้ว่าความรักครั้งนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนในตอนนี้นะ นกมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ขึ้นไพ่ Temperance ก็คือ อาจจะเกิด เกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ หลังจากที่ใช้เวลาในความรักครั้งนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะชัดเจนขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้โห สี่ไม้จริงๆด้วยนะคะ อาจจะหมายถึงไพ่ของการยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกันก็ได้ นะ แล้วก็บางคนเนี่ยความสัมพันธ์เป็นเจ็ดดาบอาจจะยังไม่ชัดเจนก็คือ จะชัดเจนขึ้นนะ สี่ไม้ก็คือมี เป้าหมายเดียวกัน มีอนาคต ที่จะสร้างร่วมกันนะคะ การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี Temperance หมายถึงไพ่ของการเดินทางได้ด้วยนะคะเนาะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคนโสดชาวธาตุไฟบ้างนะคะ อืม เด็กดาบนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ ขึ้นไพ่ The Magician อ่า หนึ่งไม้ The Hierophant โอ้โห ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ตอกย้ำแล้วก็ย้ำเตือนว่าคุณและเขาเป็น เหมือนเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงกันได้ว่าความรักครั้งนี้เป็นไปได้ หรือคุณมี ทัศนคติหรือว่าศีลที่เสมอกันได้ด้วยนะคะ สำหรับไพ่สองใบนี้นะ ชอบทำบุญเหมือนกัน เป็นคนจิตใจดีเหมือนกัน ได้นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีเนาะ ไพ่บอกว่าคุณรอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะรักคนคนนี้ หรือคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ ยากจนเกินไปนะ ขอขยายเด็กดาบนะคะ เขาจะ เขาจะทำให้คุณเห็นนะคะว่าเขาทำได้ความรักครั้งนี้ สามารถที่จะประสบความสำเร็จและก็สมหวังได้นะ ขึ้นไพ่ The Fool ค่ะ ก็ คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นความรักที่ เอ่อเสี่ยงสำหรับคุณนะคะ แล้วก็คาดเดาอนาคตยังไม่ได้ หรือเป็นความรักรูปแบบใหม่สำหรับคุณ แต่เชื่อเถอะไพ่บอกคนคนนี้เขาจะทำทุกอย่าง เพื่อความรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็เขาอยากได้รับ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณด้วยนะ ขึ้นไพ่หนึ่งไม้เนี่ย อืม ไพ่ใบนี้นะ คิงถือดาบเนี่ยเขาหวั่นไหวกับคุณมากนะเขาไม่เคยที่จะรู้สึกกับใครมากขนาดนี้ แล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ยอมใครแต่เขาอะ ยอมให้กับคุณนะอ่าถ้าคุณไปสังเกตนะคะว่าคนรักของคุณเนี่ยทำไมทำไมในบางอย่างเขาถึงง้อเราเขาถึงเขาถึงอ่อนข้อให้เราอะไรเงี้ยก็เกิดจากความรักทั้งนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเด็ดขาดนะคะดูจริงจังดู ดูเย็นชานะคะแล้วก็ดูสั่งการอะไรอย่างเงี้ยนะ มีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดเขาอ่อนข้อให้คุณแค่คนเดียวนะคะเนี่ยเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างนะคะเพื่อความรักครั้งนี้เขาจะไม่ยอมแพ้นะคือตอนนี้เขารักคุณไปแล้วแล้วก็หวั่นไหวกับคุณมาก เขาจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะได้ครอบครองหัวใจคุณ เขาจะทำนะคะขึ้น Knight of Swords เขาเป็นคนดื้อเขาเขาคิดที่จะทำอะไรแล้วเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟคนโสดขอให้คุณ ได้เจอกับความรัก ที่คุณปรารถนาที่จะได้เจอนะคะก็ขอให้สมหวังเนาะ ขอให้พลังงานในคลิปนี้พลังงานดีๆเกิดขึ้นจริงกับความรักของคุณค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้นะคะตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ